ร้านนี้ขนมไม่ค่อยอร่อยนะ
เอา
เขาเปลี่ยนร้านแล้วแม่เขาเปลี่ยนร้าน
น้องทานอาหารก่อนรับเลยคะ
น้อง ทานอาหารก่อนเลย น้องกินไอติมก่อนได้ไหมลูกอ่ะ ให้เขากินไอติมก่อนก็ได้แต่เรา ข้าวก่อน ได้ทั้งหมด
ที่สาม
ไม่อาจารย์ อาถ่ายตัว
ไหนไหน ลูกภาพไหนลูกไหน โอ้เพียบเลยเพียบเลย มังคุดโอ้นี่ของกินเพียบเลยของกินเพียบเลย
อะไรอ่ะ สั่งข้าวหรือว่าสั่ง
โอ้วันนี้เราเป็น Men in Black เลยนี่ลูก
อันนี้มาร์คให้ก่อนเนาะกินข้าวก่อนเนาะ
กินข้าวก่อนข้าวก่อนข้าวก่อน
ไม่น้อยไม่หิวน้อยกินเลย
อ๋อกินเลยเหรอโอเคเอ้าเอาไว้เอากัน กินอะไรดีกินอะไรดี ก็ ดูอยู่ เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาลูกทานอะไรครับ โอ้ยไอติมร้านเยอะแยะเลยครับโอ้ไอติมเพียบเลยครับ เพียบเลยนะครับ ที่ไอติมที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
ของน้องทานอาหารก่อนหรือรับเลยคะ
รับเลยครับผม อร่อยไหมครับลูกแม่อร่อยไหมครับลองมาดูครับลูก
มันถ้วยเบลอเลยไอติมอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะ วันนี้2-3ถ้วยแล้ว
พี่นัทดูดิเนี่ยมีสัก30อย่าง
พอตรวจสภาพเสร็จ รถติด หลักฐานทำบุญ แถลง
เวลานั้นมันออกแตกตายบ้าง
แถลงคือเรา
ยังไม่ได้เนี่ยไม่ต้องให้กินคนอื่นเขาสั่งหมดแล้ว
ยังไม่สั่งเลย
เหลืออยู่คนเดียว
เป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ดูคลิปเมื่อสักครู่แล้วนะ ก็ผมต้องเบลอไว้นะครับเพราะว่ามันมีรูปเด็กด้วยนะเราก็ ทำตามคำสั่งศาลนะครับผม นะครับแล้วก็ต้องเบลอ นะครับเบลอแล้วก็ผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังตามภาพแล้วกันนะผมจะดูไปทีละคลิปให้ทุกท่านได้ดูแล้วกันว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันบ้างนะครับในคลิป ในคลิปแรกนี่นะครับ เด็กบอกว่าต้องเปลี่ยนร้านนะแม่ร้านนี้ไม่อร่อยนะร้านนี้ไม่อร่อยนะแม่ต้องเปลี่ยนร้านนะแม่อะไรประมาณนี้ นะ ส่วนทนายธรรมราชเนี่ยก็กำลัง เลือก กับข้าวเลือกอาหารอยู่นะครับ ผมพากให้ฟังนะเพราะว่าภาพเบลอไว้ไง นี่นะครับ มีทนายเสือด้วยกำลังเลือกไอติมอ่ะทนายเสือกำลังเลือกไอติมอยู่ นะครับ ส่วนพ่อก็กำลังถ่ายคลิปอยู่ ครูสาวก็กำลังเลือกเหมือนกัน นะครับ จบในคลิปนี้นะครับ คลิปถัดมานะครับเป็นแนวนอนนะ คลิปนี้ก็พ่อเป็นคนถ่ายนะ น่ากินมากเลยอ่ะ ของกินเพียบเลยของกินเพียบกำลังคุยกับลูก นะครับ
อันนี้มาร์คไว้ก่อนเนาะกินข้าวก่อน
แล้วพยายามที่จะกอดคอลูกนะครับผมให้มาทักทายกล้องให้มาสวัสดีกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หิวน้อยกินเลย
นี่นะอีกรอบหนึ่งนะ
อันนี้มาร์คไว้ก่อนเนาะกินข้าวก่อนเนาะ
ไม่หิวน้อยกินเลย
ลูกก็ไม่สนใจ กินก่อน
โอ้นี่ของกินเพียบเลยของกินเพียบเลย โอ้วันนี้เราเป็นแบ็คอยู่นี่ลูก
อันนี้มาร์คไว้ก่อนเนาะกินข้าวก่อนเนาะ
ข้าวก่อนข้าวก่อนข้าวก่อน
ไม่ไม่หิวน้อยกินเลย
ออกกินเลยเหรอโอเคเอาเอาไว้เอากัน
ก็เลยกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนพยายามที่จะดึงลูกมาทักทายกล้อง <laughs> แต่รู้สึกว่าลูกก็ไม่ค่อยสนใจอาจจะหิวข้าวมากแหละก็เลยไม่สนใจนะครับผม
กินอะไรดีกินอะไรดี ก็
นี่ก็ถ่ายทนายธรรมราชทนายธรรมราชก็กำลังเลือกอยู่นะครับ กำลังเลือกของกินอยู่ ส่วนแอดมินที่เป็นองค์ ชื่อช่อง TikTok ว่าองครักษ์พิทักษ์ธรรมเนี่ยก็เดินไปนะครับเดินไปดูอะไรไม่รู้นะ เดินไปนะ
ลูกทานอะไรครับ
คนที่แบบลงคลิปเยอะที่สุดนะครับใน TikTok นะแล้วก็ แบบช็อตเด็ดๆเยอะมากเลยนะ เยอะสุดๆเลยแหละนะครับลงเยอะมาก
ร้านเยอะแยะเลยครับ ไอติมเพียบเลยครับ
แต่ไอติมน่ากินจริงๆนะร้านเนี่ย วันที่24 25ต้องไปชิมแล้วเนี่ย24 25กันยาเนี่ย กับพี่อ้อ
รับเลยครับผม
เยี่ยมเยี่ยมอาจารย์ นะพ่อนี่ก็ขยันนะขยันถ่ายคลิปนะ มาคลิปที่3ของผมเป็นแนวตั้ง แต่คลิปนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยนะ ได้ยินเสียงที่แบบคนกำลังแคสเกมนะครับอันนี้คนกำลังแคสเกมนะ ถ่ายได้ดีนะเห็นให้เห็นทุกช็อตเลยนะ ช่องเนี้ย ช่องนี้ก็เป็นแอดมินเขานั่นแหละที่อยู่ด้วยกันกับเขานั่นแหละถึงจะถ่ายได้นะครับ ทนายเสือก็กำลังกินน้ำนะครับช็อตนี้นะแล้วก็ถ่ายมาใกล้ๆเด็กนะครับผมถ่ายมาใกล้ๆเด็ก นะครับ เด็กก็กำลังกินไอติมนะกำลังกินไอติม นะครับ แล้วในระหว่างที่กินไอติมเนี่ยก็ดูนักแคสเกมอ่ะเขาพากเกมไปเล่นเกมไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ตอนแรกเหมือนทางพ่อจะกังวลนะว่าเด็กคนนี้ถ่ายคลิปมาเจอเกมไงก็เลยแบบโอ้ไหนๆก็ได้ถ่ายแล้วก็เลยเอาเลยอะไรประมาณนี้แหละ กำลังดูลูกอยู่นี่ลูกเล่นเกมอยู่กำลังจ้องลูกอยู่เห็นกล้องถ่ายมาก็แบบเหมือนจะแบบตกใจนิดนึงแต่ก็คิดว่ามันไหนๆก็ไหนๆแล้วถ่ายเถอะ <laughs> ในวันนี้ นี่
โอ้ยเบลอเลยไอติมอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะ วันนี้สองถาดด้วยแล้ว
มันเป็นชีวิตปกติของเด็กนะครับผมจะบอกว่าเขาเป็น อะไรลงมาเกิดมันไม่ใช่หรอกนะครับผม นะครับ ถ้าคนที่แบบเข้าถึงธรรมะจริงๆเด็กไม่ค่อยไม่เล่นเกมเลยนะครับผมบอกให้ ถ้าเข้าถึงธรรมะจริงๆนะเขาไม่เล่นเกมเลย ผมก็ยังเล่นนะเกมเนี่ยแต่ผมไม่เล่นเกมโทรศัพท์นะผมเล่นเกมคอมเวลาผมกลับบ้านผมถึงเล่นแต่ผมมานี่ผมก็ไม่ได้เล่นหรอกก็เล่นคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ย แก้เซ็งก็ว่าไป นะครับ นี่เขาก็ถ่ายไอ้ตรงไอติมอ่ะนะครับผมรีวิวไอติมอ่ะนะแต่ไอติมร้านนี้น่ากินจริงๆอ่ะ นะครับเดี๋ยวต้องหาโอกาสไปชิมละ เปรี้ยวปากเลยนะทุกท่านนะ นี่เขาก็ถ่ายบรรยากาศให้ดู นะครับ โอ้ยตุ๊กตาเยอะด้วยเนี่ยร้านเนี้ย ร้านนี้อยู่ไหนเนี่ย รีวิวอาหารแล้วรีวิวแล้ว คนดังอ่ะเนาะ คนดังเนี่ยพอเดินกลับมาเด็กก็ยังอยู่กับเกมอยู่นะครับผม นะครับ ยักคิ้วอีก แอดมินช่องยักคิ้วคนใส่แว่นเนี่ยยักคิ้วเฉยนะ <laughs> รู้เรื่องนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านนะทุกท่านก็ได้ดูกันแล้วนะบรรยากาศของเขานะเราก็เก็บมาว่าหลังจากที่เขาไป ขึ้นศาลเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแบบปกตินะก็ไม่เห็นมีท่าทีว่าเครียดอะไรนี่ นะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆกันเหมือนเดิมอย่าลืมดูโฆษณาจนจบนะครับ สวัสดีครับ